สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราได้ของเล่นมาใหม่นะคะจากอิเกียนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าของเล่นอันใหม่ของเราเป็นอะไรนะคะ ชมกันเลยนะคะมาชมกันเลยเปิดกล่องเร็วเปิดกล่องที่รัก มาเปิดกล่องเร็วเอิบนะเอิบนะ ชำนาญงานมากเลยนะคะดูค่ะเปิด เปิดเปิดเข้าไปเปิดเข้าไป แน่นนั้น นี่เลยเห็นไหมคะนี่ก็คือแผ่นส่วนประกอบของเขานะคะ ก็จะมี แผ่นเล็กๆนะคะที่ทำเป็นชั้นนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ นี่นะคะคือส่วนประกอบของเขานะคะ สี่นะคะและส่วนตรงนี้นะคะแผ่นยาวๆนะคะแผ่นยาวๆก็คือด้านข้างแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะ เอ่อของเราเป็นชั้นแบบนี้นะคะชั้นเล็กๆนะคะ นี่นะคะตรงนี้และอันนี้ก็คือแผ่นแผ่นเล็กๆที่เรา ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนตัวเล็กๆนี่นะคะเขาก็จะ นี่นะคะตัวเล็กตัวนี้นะคะก็จะใส่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยค่ะ นี่นะคะคู่มือของเขานะคะดีเยี่ยมเลยนะคะ ตรงนี้อ่านไม่ออกนะคะก็ผ่านไปนะคะเรามาดู เรามาดู การประกอบนะคะของเขานะคะ ค่ะนี่เตอร์นะ นี่นะคะอุปกรณ์ก็จะมีตามนี้เลยนะคะตามภาพนะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่นะคะ เขาก็จะบอกว่าใส่อะไรอะไรตรงนี้ว่าละเอียดละออมากเลยนะคะง่ายดายเหลือเกินนะคะเนี่ย นี่นะคะก็สะดวกสบายนะคะถ้าเราซื้อเป็นแพ็คมาติดตั้งเองนะคะ เยี่ยมเลยนะคะเยี่ยมเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าเขาทำแบบไหนนะคะ นี่นะคะสิบสามขั้นตอน ตาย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 นะคะเรามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่การติดตั้งหรือว่าคำเตือนนะคะ พี่น้องค่ะมีไทยแลนด์ด้วยนะคะมีภาษาไทยของเราด้วยโอโยโยนะคะโอโยโยมีหลายภาษาเลยนะคะมีจีนมีญี่ปุ่นอุ้ยสุดยอดเลยค่ะสุดยอด เนี่ยนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ นี่นะคะก็จะมีน็อตแนท เนต นี่
Mm, hur gör vi nu?
ประกอบ เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ลงไปนะคะเอาใส่จนหมดแล้วเนี่ย เอาอินเตอร์ดัน
Nej, det är bra till.
อืม นั่นนั่นละ
Mm.
นี่นี่นี่ ง่ายง่ายเนาะ
Vi vill den där sen.
ที่เป็นแบบเนี้ย ดูดิประกอบง่ายมากนะคะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวนี้เขาทำอะไรที่แบบโอ้ยง่ายได้เหลือเกิน
Botten.
เสียบเข้าไปแล้วก็ได้เลยดูสิ
Jag måste sätta rätt.
แล้วเปลี่ยน Varför inte den?
Vadå?
Inte samma?
Vi kan inte ha det. Kan vi inte se så. Vi kan inte ha hålen här. Eller hur? Vi ska ställa den upp sen.
อ๋อโอเค
Förstår du? Du skruvar fast först.
ก็จะติด ปุ่ม
Jag måste ha en annan mejsel.
ปุ่มน้อยๆอันนี้นะคะเดี๋ยวก็จะติดเข้าไปใน รูอันนี้นะคะรูอันนี้นะคะ แผ่นนี้เขาก็จะเอาแผ่นนี้เขาจะเอาไปประกบข้างบนตรงนู้นอ๋อเราก็เออทำไง เดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะคะ พ่อบ้านกำลังไปหาของอยู่อืมเอา จุกอันนี้เข้าไปแล้วดูสิ แล้วก็หมุนกิ๊ก แฟ่ดิโอ้ยง่ายเหลือเกิน เอาไปทำอีกรูหนึ่งนี่นะคะเขาก็จะเอาแผ่นนี้แล้วนะคะ ขึ้นไปแล้วทำการขึ้นแผ่นไปแล้ว ชึงตึงตึง ติดอุด ใส่
Ta bort.
เราจะไปใส่แล้วก็ใส่แผ่นไม้แผ่นนี้นะคะไม่อับนะคะ อุ้ยอุ้ยดูสิดูท่าใส่โอ้ว้าว ดุกติก
Så.
ว้าวดุกติก
Inte färdig.
อย่าตีมือตัวเองนะ ลุกป๊อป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  ว้าว มอเตอร์ฟีราละ
Ja, det är bra. Bättre. Fyra än där eller? Ja.
โอ้เก่งจังเลยตอกตรงตรง ตอกเก่งเนาะ ฝรั่งก็ตอกเป็นเนาะ
Tur.
อันนี้ก็ หาจุดที่จะ ทำความความความ ความสูงของชั้นอยู่นะคะ
Mm. Två mindre.
เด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  ชั้นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ได้ทั้งหมดเป็นสามชั้นนะคะ กับชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างเราจะวางหมวกกันน็อกนะคะ หมวกกันน็อกนะคะ เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวเราจะหา หนังสือนะคะ มาวางไว้ตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ วันนี้ เราก็ได้ชั้นวางของจากอิเกียยา <laughs> อิเกีย อิเกีย อิเกียเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สีขาวๆนะคะ ช่วยกันอุดหนุนนะคะ อิเกียนะคะ เพราะบ้านของเราก็จะมีงานเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ให้ดูบ๊ายบาย